ครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวแปลงนาครับพี่น้องนะครับ มาตัดหญ้านะครับ มาตัดหญ้านะครับ เอาเครื่องตัดหญ้า Honda นะครับ GX35 ครับพี่น้องนะครับ เป็นเครื่องสี่จังหวะครับ เป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับ ซื้อมาได้ประมาณ น่าจะเกือบ 5 ปีแล้วครับพี่น้องนะครับ เนี่ยเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ รุ่น Honda GX35 ครับ Honda ครับพี่น้องนะครับ เป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับ ข้อดีของเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะก็คือนะครับ หนึ่งก็คือนะครับ เครื่องมันเงียบพี่น้องนะครับ เครื่องมันเงียบ เวลาตัดหญ้าแล้วเสียงของเครื่องมันบ่ค่อยดัง แล้วก็สองก็คือนะครับ ผมว่ามันประหยัดน้ำมันครับพี่น้องนะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็บ่ต้องผสมสองทีนะครับ บ่ต้องผสมสองทีนะครับ แล้วก็ผมว่าเครื่องมันแรงพี่น้องนะครับ ทนนะครับ เครื่องสี่จังหวะเนี่ยมันนะครับ มันเงียบพี่น้อง มันเงียบนะครับ มันบ่ค่อยดังคือเครื่องสองจังหวะ แล้วก็บ่ต้องผสมไอ้สองทีนะครับ ตอนนั้นซื้อมาน่าจะ 8,000 กว่าบาทครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ว่าเครื่อง Honda เนี่ยมันมีหลายแบบเด้อพี่น้อง มีของก๊อปก็มีพี่น้องนะครับ เป็นของก๊อปก็มี หรือจะเป็นนะครับ เฉพาะเครื่องนะพี่น้อง มันเป็นเครื่อง Honda อยู่ แต่ว่าหางนะครับ หางของเครื่องเนี่ยอาจจะบ่แม่นของ Honda พี่น้อง พี่น้องเวลาสังเกตเบิ่งนะครับ ให้มาดูนะครับ หลายๆ อย่างประกอบกันพี่น้องนะครับ นี่นะครับ หลายๆ อย่างประกอบกันนะครับ นี่คือเครื่อง Honda ที่ซื้อมาจากศูนย์นะครับ ที่ตัวแทนจำหน่ายที่รับประกันเชื่อถือได้ว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงแล้วพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่นะครับ อาจจะบ่ชัดเนี่ย มันจะมีนะครับ เลขอยู่พี่น้อง เห็นบ่ครับนี่นะครับ นี่มันจะมีเลขอยู่นะครับ จะมีเลขเครื่องอยู่นะครับ จะมีเลขเครื่องอยู่หม่องนี้พี่น้อง เดี๋ยวสิเคลียร์ให้เบิ่งนะครับ นะครับ พี่น้องนะครับ เห็นบ่พี่น้องนี่นะครับ นี่คือเป็นเลขเครื่องนะพี่น้องนี่นะครับ นะครับ นี่เป็นเลขเครื่องนะพี่น้อง เป็นรหัส GY7 ดอกจันนะครับ แล้วก็ นะครับ GCAMT-300 นะครับ 3005739 ครับพี่น้องนะครับ พี่น้องที่มีเครื่อง Honda อยู่นะ ว่าคันว่าแน่ใจว่าของเฮามันเป็นมีเลขแบบนี้บ่พี่น้องนี่ครับ นี่เห็นบ่ครับนี่นะครับ ข้างบนมันจะเขียนนะครับ เขียนว่า Honda พี่น้องนะครับ เห็นบ่ครับนี่ Honda GX35 แล้วก็ข้างล่างมันจะเขียน GY7 แล้วก็ดอกจันนะครับ ข้างล่างจะเป็นนะครับ เป็นเลขนะครับ ภาษาอังกฤษนะพี่น้อง GCAMT-3005739 ครับพี่น้อง อันนี้คือเครื่องนะครับ เครื่องของ Honda ครับพี่น้องนะครับ Honda แล้วก็นะครับ มาดูนี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ อันนี้คือเป็นส่วนของหางพี่น้องนี่เห็นบ่ครับพี่น้อง เป็นส่วนของหางนะครับ หางตัวนี้ก็จะเป็นรหัสเห็นบ่พี่น้อง SAAT-1534259 ไทย Honda Manufacturing Company Limited Made in Thailand นะ คือโรงงานอยู่ จำบ่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นโรงงานอยู่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังว่าพี่น้องนะครับ เพราะว่าของ Honda มันจะมีอยู่ ส่วนของรถยนต์น่าจะอยู่สมุทรปราการบ่พี่น้องนะครับ สมุทรปราการ ปากน้ำบ่พี่น้อง Honda อันนี้น่าจะเป็นส่วนของนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ลาดกระบังพี่น้องนะครับ นี่หางมันพี่น้อง อันนี้คือรุ่นของหางมันก็คือ UMK 435T พี่น้องนี่เห็นบ่ครับ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งใบมีดพี่น้องนี่นะครับ ตอนแรกก็บ่แน่ใจว่าสิเอาใบมีดนะครับ ขนาดนี้มาใส่บ่ ย่านมันหนักเครื่องพี่น้องนะครับ นี่ ปรากฏว่า โอ้ พี่น้องเอ้ยนะครับ นี่พี่น้องที่ยังบ่เคยใช้ใบมีดตัดหญ้าใบใหญ่ก็ลองเบิ่งพี่น้องนะครับ ตอนแรกคิดว่ามันสิหนักเครื่องพี่น้องนะครับ แต่ว่านะครับ บ่หนักพี่น้อง กลับได้งานหลายกว่าเก่า เพราะว่าพื้นที่ของการตัดมาพี่น้องนี่นะครับ พื้นที่ของการตัดนี่มันยาวพี่น้องนะครับ แล้วก็บ่ต้องเร่งเครื่อง เพราะว่าใบมีดมันคม แล้วก็การตัดก็บ่ต้องไปตัดจำหลายพี่น้อง ตัดบริเวณโคนนะครับ ตัดบริเวณโคนเนี่ยนะครับ ก็เลยสรุปว่าเลือกใช้ใบมีดนี่ใส่ใบใหญ่ได้พี่น้องนะครับ ใส่ใบใหญ่ดีกว่าใบน้อย มันได้งานหลายพี่น้อง แล้วก็เครื่องก็บ่ต้องเร่งนะครับ เพราะว่าใบมีดมันเป็นใบมีดใหม่ แล้วก็เป็นใบมีดคมพี่น้องนะครับ สรุปก็เลยว่าเอาใบมีดใหม่มาลองตัดหญ้าพี่น้องนะครับ มาลองตัดหญ้าเครื่อง Honda GX นะครับ Honda GX35 นะครับ เครื่องสี่จังหวะนะครับ ต้องใส่น้ำมันเครื่องด้วยพี่น้อง หม่องนี้คือเนี่ยครับ นี่ต้องเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำมันเครื่องเรื่อยๆ พี่น้องนะครับ ใช้งานหนัก ทีนึงเฮาก็เปลี่ยนถ่ายถิ่มก็ได้พี่น้องนะครับ เฮ็ดให้เครื่องเฮานะครับ อายุการใช้งานมันโดน แล้วก็เครื่องมันนะครับ เครื่องมันแรงนะพี่น้องนะครับ บางคนนี่เติมอย่างเดียวนะครับ จนน้ำมันเครื่องมันเหนียวอะพี่น้องนะครับ อันนี้ผมก็จะดูว่าน้ำมันเครื่องว่าเฮาใช้งานหนักหลายปานใดพี่น้อง ถ้าเกิดตัดหญ้าติดต่อกันหลายๆ หนักๆ นี่ผมก็จะถ่ายถิ่มเลยนะครับ เพราะว่ามันนะครับ มันใช้นิดเดียวพี่น้องนะครับ ใช้น้ำมันเครื่องสี่จังหวะของรถมอไซค์แหละพี่น้องนะครับ เปลี่ยนถ่ายพี่น้องนะครับ อย่าให้น้ำมันเครื่องแห้งพี่น้อง คันน้ำมันเครื่องแห้งนี่นะครับ เครื่องนี่พังเลยนะพี่น้อง ระบบลูกสูบนะครับ นะครับ ก็เลยเนี่ยพี่น้องมารีวิวเครื่องตัดหญ้าพี่น้องเบิ่ง แล้วก็มาสำรวจแปลงนาพี่น้องนะครับ ทางซ้ายมือนี่ข้าวนะครับ ข้าวหอมมะลิ 105 พี่น้อง อายุ 93 วันพี่น้อง กำลังจะตั้งท้องนะพี่น้องนี่นะครับ นี่นะครับ เริ่มที่ตั้งท้องแล้วพี่น้องนะครับ นี่เดี๋ยวสิเริ่มเอาปุ๋ยหมักมาใส่ อาจจะประมาณอาทิตย์หน้าพี่น้อง รอให้พายุยางินะครับ ที่นะครับ ตอนนี้พัดขึ้นในชายฝั่งของเวียดนามแล้วพี่น้อง แล้วก็สิขึ้นมาทางนะครับ เวียดนามตอนบนแล้วก็เข้าประเทศลาวนะครับ พี่น้อง กรมอุตุเพิ่นก็ออกประกาศแจ้งเตือนแล้วว่าเขตนะครับ อีสานตอนบนนะพี่น้องนะครับ กับภาคเหนือตอนบนนี่อาจจะมีฝนตกหนักพี่น้อง แต่ว่าอันนี้ผมอยู่นี่อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ นะครับ อยู่เป็นกะมันรอยติดต่อระหว่างอีสานตอนบนเลยพี่น้องนะครับ นะครับ อีสานตอนบนนะครับ ก็เบิ่งว่าจะมีฝนหน่อยหลายปานใดพี่น้อง เห็นบ่ครับนี่พี่น้อง ข้าวมันเริ่มเตรียมตัวจะตั้งท้องแล้วพี่น้องครับนี่นะครับ ก็ประมาณกลางเดือนนี่แหละพี่น้องนะครับ อาจจะบ่ถึงบุญข้าวสาก เดี๋ยวเบิ่งน้ำก่อนนะครับ อาจจะเอาปุ๋ยรับรวงมาใส่พี่น้อง ทางซ้ายมือข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ อายุ 93 วันครับพี่น้อง ทางขวามือเป็นข้าวเหนียว กข 6 นะครับ อายุ 93 วันเหมือนกันพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ความแตกต่างเป็นไงพี่น้องครับ นี่บริเวณที่ติดชายขอบเป็นหยังมันคืองามแท้พี่น้องนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับน้ำซึมลงไปนี่แหละพี่น้อง มันก็เลยได้น้ำหลายกว่าเขาแน่ มันก็เลยเนี่ยพี่น้องสมบูรณ์กว่าเขาแน่นะครับ นะครับ ข้าวหอมมะลิ 105 พี่น้อง อายุ 93 วันนะครับ ข้าวเหนียว กข 6 นะครับ ก็อายุ 93 วันกันครับพี่น้องครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง งามบริเวณขอบๆ เนี่ยพี่น้อง บริเวณน้ำซึมลงไปนี่ขอบคันนานะครับ ข้างตรงกลางนี่ปัญหาตรงนั้นก็คือน้ำบ่พอพี่น้องนะครับ น้ำบ่พอ ก็ถ้าเบิ่งฝนรอบนี้แหละพี่น้องนะครับ พายุยางินะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นมีชื่อว่าแกะครับพี่น้อง มีชื่อว่าแกะท่านพี่น้อง แกะหรือพวกดาวลูกแกะนะพี่น้อง เป็นพายุที่เขาเตือนภัยระดับ 4 พี่น้องนะครับ ระดับ 4 นะครับ ก็คือถ้าเกิดในรอบปีนี้ก็ถือว่าความรุนแรงนี่เป็นอันดับ 2 นั่นพี่น้อง ตอนนี้พัดถล่มฟิลิปปินส์เรียบร้อยแล้วก็พัดขึ้นฝั่งเวียดนามพี่น้อง อพยพกัน ยินข่าวว่าเป็นหลักแสนคนแล้วพี่น้องอพยพอะนะครับ นะครับ เคลื่อนที่ ความเร็วของพายุมันเคลื่อนที่ มันหมุนดิพี่น้องนะครับ น่าจะอยู่ที่ 245 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดิพี่น้อง โอ้ เสียงน้ำรั่วพี่น้อง แม่นบ่นี่ โอ้ น้ำรั่วพี่น้อง น้ำรั่ว อัดก่อน ฮูปูพี่น้องนี่ ช่วงนี้ช่วงสำคัญเพราะว่าข้าวกำลังจะตั้งท้อง ต้องการน้ำเยอะ ก็เลยที่เฮาเฮ็ดนามาน่ะพี่น้อง ต้องเฮ็ดให้ถืกจังหวะนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นกันยา จะเป็นช่วงที่ฝนตกชุกที่สุดของปีพี่น้อง แล้วก็เป็นช่วงที่ข้าวต้องการน้ำมากที่สุด ของช่วงอายุข้าวพี่น้อง คันเฮาเฮ็ดนาแล้วมันมาทันช่วงข้าวตั้งท้องช่วงเดือนกันยาน่ะพี่น้อง มันสิพอดีกับน้ำฝนที่จะตกลงมาบ่พี่น้องนะครับ การทำนาสมัยก่อนนี่คือเป็นหยังเพิ่นถึงเฮ็ดให้ทันนะครับ กับฤดูกาลพี่น้อง เพราะว่าเป็นนาน้ำฝน ระบบเครื่องสูบน้ำนะครับ มันก็บ่ค่อยทันสมัย การเดินทางก็ยากพี่น้อง เพราะฉะนั้น การทำนาก็เลยต้องทำให้ถูกต้องตามฤดูกาลพี่น้อง ซุมื้อนี้เฮ็ดนาตามความสะดวกพี่น้องนะครับ แล้วแต่ไผสิสะดวกแบบใดจั่งใดพี่น้อง ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมนี่ผมเฮ็ดให้ถูกต้องทันตามฤดูกาล เพราะว่าเฮาว่าฝนสิตกมากที่สุดช่วงเดือนกันยายน เฮาก็เลยต้องเฮ็ดข้าวนะครับ ให้มันอายุสัก คันเป็นข้าวไวแสงหอมมะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 เนี่ยพี่น้อง มันต้องเฮ็ดให้อายุสัก 3 เดือน ช่วงเดือนกันยายนนะพี่น้องนะครับ ซึ่งข้าวมันจะตั้งท้องช่วงนี่แหละพี่น้อง ช่วงกลางเดือนกันยายน แล้วก็ไปออกรวงช่วงนะครับ กลางเดือนตุลาคมเนี่ยพี่น้องเห็นป่ะครับ อันนี้ที่ผมฉีดนะครับ MCPA ฉีดฆ่าหญ้าไคเขียดพี่น้องเห็นป่ะครับเนี่ย มันล้มเปื่อยลงพี่น้องเห็นป่ะครับเนี่ย คันเฮาบ่ฉีดเนี่ยนะครับ พี่น้องเห็นป่ะ พี่น้องอย่าปล่อยให้นะครับ ให้หญ้ามันใหญ่เป็นส่ำนี้พี่น้องนะครับ ผมก็เฉลียวใจคิดว่าหญ้ามันบ่หลายก็เลยคิดว่าสิบ่ฉีด ก็เลยว่าเดี๋ยววางแผนใหม่พี่น้องนะครับ ก็คือถ้าเกิดข้าวนาปีก็นะครับ ช่วง 1 เดือนเนี่ยพี่น้อง ก่อนที่สูบน้ำเข้าแปลงนาแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนี่ย ผมสิทำการฉีดยาก่อนพี่น้องนะครับ ฉีดยาก่อน กำลังลังเลอยู่ว่าจะฉีดคุมเลนบ่ หรือว่าจะฉีดฆ่าเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวกำลังคิดพิจารณาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียอยู่พี่น้อง คันฉีดคุมเลนแล้วก็ต้องมาฉีดฆ่าหญ้าอีก มันก็จะเสียค่าใช้จ่ายสองรอบพี่น้อง เฉพาะนาหอมมะลิ 10 ไร่นะครับ ผมใช้ยานะครับ บิวทาคอนะพี่น้อง 3 ขวดนะพี่น้อง แล้วก็เสียค่าฉีดอีกนะครับ เสียค่าฉีดอีกไร่ละ 100 ก็เป็นค่ายา 1,000 พี่น้อง แล้วก็ค่าโดรนอีก 1,000 ก็คือตกนา 10 ไร่นี่นะครับ ฉีดยาคุมนะครับ วัชพืชคุมเลนชุดแรกนี่ 2,000 นา 10 ไร่ได้พี่น้องนะครับ นา 10 ไร่ ถ้าจะมาฉีดฆ่าอีกนะครับ ก็ต้องใช้ยาอีก สามขวดนี่พี่น้อง ค่าฉีดอีก 10 ไร่ก็เป็นอีก 2,000 จะกลายเป็นว่าเฮาก็สิเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ฉีดยาสองครั้ง ครั้งละ 2,000 นะพี่น้องนะครับ หรือเฮาสิใช้วิธีฉีดฆ่านะครับ ช่วงข้าวอายุ 15 มื้อนะครับพี่น้อง หรือเดือนหนึ่ง ส่วนมาก 15 มื้อก็บ่อยากฉีดพี่น้อง ข้าวมันน้อยโพด ให้ข้าวมันใหญ่อย่างน้อย แล้วก็ฉีดแล้วก็เอาน้ำเข้า แล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยเด้อพี่น้องนะครับ นี่เดี๋ยวจะพิจารณาพี่น้อง เดี๋ยว แต่ว่าเฮาฉีดคุมเลน ข้อดีของมันก็คือข้าวมันสิบ่ค่อยชะงักได้พี่น้องนะครับ ถ้าเกิดฉีดฆ่านี่ข้าวมันชะงักพี่น้องนะครับ เนี่ย แต่ว่าฉีดคุมเลน ถ้าเกิดเฮาบ่มีน้ำขังหรือนาเฮาบ่เสมอเนี่ย มันบริเวณที่น้ำบ่ฮอด มันก็สินะครับ สิเกิดหญ้าขึ้น ก็ต้องมาฉีดอีกรอบนึงเสียพี่น้อง คันเป็นช่วงนาปีเฮ็ดได้อยู่นะครับ คันเป็นช่วงนาปังนี่ ฉีดคุมเลนรอบเดียวจบเลยพี่น้อง บ่ฉีดฆ่า เพราะว่าเวลามันสั้น เดี๋ยวมาดูข้าวน่าน 59 เบอร์ 18 ของน้าเขียนพี่น้องนี่ ดีขึ้นแล้วพี่น้องครับ นี่คือแล้วครับนี่นะครับ คือแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ว่านะครับ ข้าวน่าน 59 เบอร์ 18 นี่นะครับ เวลาฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ พี่น้องต้องฟ้าวเอาน้ำใส่ ฟ้าวใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างชะงักพี่น้องนะครับ เป็นข้าวที่โดนสารเคมียาฆ่าหญ้าแล้วมันค่อนข้างชะงัก แล้วก็ใบเหลืองพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ ต้องรีบใส่ปุ๋ยนะครับ ผู้ใดที่สิเฮ็ดข้าวพันธุ์นี้ก็ต้องเบิ่งพื้นที่นะพี่น้อง ถ้าเกิดเป็นพื้นที่นาที่ลุ่มนะพี่น้อง น้ำท่วมเสียนะครับ บ่แนะนำให้ใส่พี่น้องนะครับ ให้ใส่บริเวณนาที่เป็นนาเขินแน่ เป็นนาดอนแน่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่นะครับ อันนี้นาน้าเขียนเนี่ยคือ มันเป็นนาเขินนะพี่น้องนะครับ นี่เป็นนาที่สูง ของเฮานี่เห็นบ่พี่น้องนี่ หอมมะลิ 105 นะครับ เป็นนาในที่ต่ำพี่น้อง เฮาก็ใส่ข้าวอีเตี้ยบ่ได้ เฮาก็เลยต้องใส่ข้าวนี่แหละพี่น้อง หอมมะลิ 105 นะครับ หอมมะลินี่มันเหมาะสำหรับนะครับ เอาไปตากพี่น้อง เอาไว้ถ้าขายเป็นข้าวแห้ง ตอนนี้นะครับ ราคาที่เพิ่นซื้อประมาณโลละ 16 บาทพี่น้อง จากแต่ก่อน 15 บาท ข้าวมะลิมันบ่มีพี่น้องนะครับ แต่บางพื้นที่อาจจะซื้อ 15 แต่ราคามาตรฐานเขตข้าวหอมมะลิก็คือข้าวเขตสุรินทร์บุรีรัมย์นี่พี่น้องนะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับ เขาซื้อกันมาตรฐานราคา 16 บาทเลยพี่น้องนะครับ 16 บาท แต่ของเฮานี่ จังหวัดชัยภูมิมันก็ปลูกข้าวเหนียวเป็นหลักพี่น้องนะครับ มะลิก็ปลูกเป็นส่วนน้อย ราคามันก็ขายได้ ซื้อขายอยู่ประมาณกิโลละ 15 บาทนะพี่น้องนะครับ นี่นะครับ หอมมะลิ 105 บริเวณที่เป็นหญ้าอยู่นั่นมันน้ำท่วมบ่ฮอดพี่น้อง ปรับดินไล่ลงมาแล้วเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ มันเป็นบริเวณเนินดินนะพี่น้องนี่ มันก็เลยเกิดหญ้าเดียวนะครับ ช่วงที่เฮ็ดข้าวนาปังเนี่ยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องได้ไล่ดินนะครับ ไล่ดินจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าด้านบนเนี่ยระดับมันน่าจะได้แล้วพี่น้องนะครับ ระดับได้แล้วนะครับ นี่ก็เลยมาตัดหญ้าเปลี่ยนใบมีดพี่น้อง เอาใบมีดใหญ่มาลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสิหนักบ่ ปรากฏว่า โอ้ พี่น้องนะครับ บ่หนักกับบ่ต้องเร่งเครื่องหลายนะพี่น้อง เพราะว่าใบมีดมันคม แล้วก็ใบมีดมันใหม่นำพี่น้องนะครับ ก็เลยแนะนำพี่น้องว่าซื้อเครื่องตัดหญ้านี่นะครับ ถ้าเกิดเป็นของสี่จังหวะนะพี่น้องนะครับ ใช้ระยะยาวนะครับ ใช้แล้วทน ผมว่าคุ้มเลยพี่น้องนะครับ ซื้อฮอนด้าไปเลยพี่น้องนะครับ ฮอนด้าก็พี่น้องก็ต้องเบิ่งให้ดีนะครับ บางทีมันเป็นเครื่องฮอนด้าแท้บ่พี่น้องนะครับ ตัวเครื่องฮอนด้าสองหาง หางของเครื่องตัดหญ้านะมันเป็นฮอนด้าแท้บ่พี่น้อง ให้พี่น้องสังเกตนะครับ เบิ่ง เพราะว่ามันมีหลายแบบพี่น้องนะครับ เนี่ยพี่น้อง วันนี้วันที่ 7 กันยายนนะครับ พี่น้อง 2567 ประกาศเตือนจากกรมอุตุเรื่องพายุนางิที่พี่น้องนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นแปลว่าแกะพี่น้อง หรือดาวลูกแกะนะครับ พัดเข้าขึ้นประเทศเวียดนามตอนบนแล้วพี่น้อง แล้วก็ที่เข้าสู่ประเทศลาวพี่น้องนะครับ ที่มีผลกระทบกับภาคอีสานตอนบนกับภาคเหนือตอนบนดิพี่น้อง จากนะครับ ฝนจะมาฮอดเฮาบ่พี่น้องเอ้ย ก็ยังลุ้นอยู่นะครับ แต่ก็คาดว่าน่าจะมีฝนตกอยู่ เพราะว่ามันเหนี่ยวนำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับพี่น้อง จากพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย จากไอ้ทะเลอันดามันล่ะพี่น้องนะครับ จากฝั่งอันดามันน่ะนะครับ มหาสมุทรอินเดียพี่น้อง มันแรงขึ้นเนี่ย มันสิพัดเข้านะครับ สู่ฝั่งของประเทศไทย ฝั่งรับลมมรสุมก็จะเป็นที่เขาประกาศเตือนมาฝั่งระยองจันทร์ตราดนี่พี่น้องเนี่ยนะครับ เพิ่นว่าจะมีฝนตกหนักอีกจุดหนึ่ง แล้วก็ภาคอีสานตอนบน ภาคเหนือตอนบนครับพี่น้องนะครับ พี่น้องที่รอฝนอยู่ก็ลุ้นเอาเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับ ฝนสิฮอดนาพี่น้องบ่ครับนี่นะครับ วันนี้ก็สิส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนี่ยครับ นี่ อันนี้คือเนี่ยพี่น้อง ข้าวเหนียว กข 6 พี่น้อง บางหม่องน้ำมันบ่ฮอดว่าพี่น้องนี่นะครับ มันก็บ่ค่อยเติบโตเนี่ย แล้วก็บางหม่องก็เฮาก็ดันดิน ปรับนาพร้อม มันก็เลยบ่ค่อยงาม ก็เลยเอาปุ๋ยมาหว่านเสริมพี่น้อง ฉะนั้นการหว่านปุ๋ยเนี่ยบ่แม่นหว่านรอบเดียวแล้วแล้วแม่นเด้พี่น้อง พี่น้องก็ต้องเบิ่งว่าหม่องใดที่มันอาจจะเจริญเติบโตช้าเนี่ย อาจจะต้องเอาปุ๋ยมาเพิ่มมาเสริมเนี่ยพี่น้อง เอาหว่านเองก็ได้พี่น้อง คันหว่านหลายๆก็จ้างเพิ่นนะครับ นี่ผมจ้างกระสอบละ 100 นะครับ พอมาหว่านเสริมนี่ เฮาหว่านเองพี่น้องนะครับ เอาหว่านเองใส่คุนะครับ น้ำหนักสักนะครับ 5 กิโล ค่อยๆ ผิวๆ หว่านๆ แล้วก็เบิดแล้วเอามาใหม่พี่น้อง บ่ต้องนะครับ บ่ต้องเอาทีละหลายๆ หว่านนะครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ ปุ๋ยที่ผมใส่นี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ แต่ก่อนผมก็หว่านปุ๋ยยูเรียเด้พี่น้องนี่ ผมใส่แต่ยูเรีย 4600 ปัญหาผมก็คือว่าข้าวมันงามโพดพี่น้อง ข้าวมันงามโพดแล้วก็มันล้มนะครับ ผมก็เพิ่งเปลี่ยนมาเป็นใช้ปุ๋ยสูตร 16-20-0 นะครับ ยูเรียเนี่ยผมจะหว่านอยู่ประมาณนะครับ ไร่ละนะครับ 20 กิโลกรัมต่อไร่เสียพี่น้องนะครับ เพราะผมมีปัญหาเรื่องนี้นะ ข้าวมันงามโพดพี่น้อง มันล้ม ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นไอ้สูตร 16-20-0 นะครับ ก็จะใช้อยู่ในอัตรา 25 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ปกตินา 10 ไร่นี่ผมจะใส่ยูเรียอยู่ประมาณ 3 ถุงครับพี่น้องนะครับ ที่นี่พอเป็นปุ๋ยสูตร 16-20-0 ผมก็เพิ่มเป็น 4 ถุงครับพี่น้อง ข้อดีของ 16-20-0 นี่พี่น้องเห็นบ่ครับนี่ ข้าวมันเขียว เขียวธรรมชาติ เขียวอ่อนนะพี่น้อง มันบ่แม่นเขียวน้ำเงินแบบยูเรียพี่น้องครับนี่ เห็นบ่ครับ แล้วก็เขียวโดนพี่น้องนี่ครับนี่นะครับ บ่ต้องไปเร่งมัน แล้วก็ดูการแตกกอของต้นข้าวพี่น้องครับนี่นะครับ การแตกกอของต้นข้าวนะครับ เพราะว่าข้าวนะครับ ในช่วงระยะเริ่มต้นกับระยะแตกกอเนี่ย มันต้องการปุ๋ยอยู่สองตัวพี่น้อง ก็คือตัวที่หนึ่งก็คือไนโตรเจน ตัวที่สองคือฟอสฟอรัสนี่แหละพี่น้องนะครับ แล้วก็ช่วงที่ข้าวที่ตั้งท้องช่วง 90 มื้อนะครับ ถึง 120 วันกับข้าวออกรวงเนี่ย มันก็ต้องการแร่ธาตุอีกตัวหนึ่งก็คือโพแทสเซียมนะพี่น้องนะครับ นะพี่น้อง เขาก็เลยต้องใส่ปุ๋ยให้ถูกต้องกับความต้องการของพืชแต่ละอายุพี่น้องนะครับ แต่ละอายุนะครับ ข้อดีของยูเรียก็คือนะครับ มันใส่ปริมาณหน่อย มันราคาถูกพี่น้อง ก็ใส่ 5 ไร่จ้ะพี่นะครับ นะครับ 4 ไร่นะครับ ครับ ก็เกี่ยวไวพี่น้องนะครับ ปุ๋ยนี่แต่ไนโตรเจนค่อนข้างสูงพี่น้องนะครับ ค่อนข้างสูง แต่ว่าเบิดไวพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องจะเลือกใช้ปุ๋ยนะครับ ชนิดไหนก็นะครับ แล้วแต่แปลงนาของแต่ละคนนะครับ แต่ความชอบของแต่ละคนเนาะพี่น้องนะครับ บางทีเพิ่นเฮ็ดแบบนั้นนะครับ เฮาเอามาเฮ็ดในแปลงนาเฮาเนี่ยมันอาจสิบ่ได้ผลก็ได้นะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เบิ่งแปลงนาเฮาเป็นหลักนะครับ ดูแปลงนาเฮาเป็นหลักพี่น้องว่า นาเฮาเป็นนาแบบใด ของผมนี่เป็นนานะครับ นานิดที่ลุ่มนะครับ เป็นนาดินเหนียวพี่น้องนะครับ ดินเหนียวปนดินทรายอะไรพี่น้อง ดินเหนียวปนทรายนะครับ แล้วก็น้ำค่อนข้างที่จะนะครับ ดีพี่น้องนะครับ น้ำที่ลงมาขังในแปลงนาผม น้ำที่บ่ขาดพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยนะครับ เลือกใช้นะครับ ปุ๋ยนะครับ ช่วงข้าว 1 เดือน ระยะเริ่มต้น ระยะแตกกอก็คือ 16-20-0 ครับพี่น้อง สำหรับนาปีเด้อพี่น้อง แล้วก็ช่วงรับรวงก็คาดว่าจะใช้สูตรนะ 15-5-25 พี่น้องนะครับ ที่เคยถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่ง จะไปเอาที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นปุ๋ยยี่ห้อท้องแพะนะครับ ของสหกรณ์พี่น้อง ได้อุดหนุนสหกรณ์พี่น้องเฮานำนะครับ สูตร 15-5-25 นะครับ ราคาถุงละ 1,030 บาท ถ้าจำบ่ผิดได้พี่น้องนะครับ พี่น้องที่ใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ ก็ลองเบิ่งที่ใส่สูตรใดพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลผลิตตอนเก็บเกี่ยวนะพี่น้องนะนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะพี่น้องนะครับ ขอบคุณมากครับ